สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ Natura Cafe นะครับผมเป็นคาเฟ่ที่อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับแถวพระรามสองนั่นเองดูรอบๆสิครับแน่นอนว่านะครับวันนี้นะครับทุกคนของเราเนี่ยก็กำลังถ่ายรูปภาพกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยถ่ายรูปเล่นกันนะครับจะไปถ่ายรูปเล่นกันไม่มีใครสนใจผมเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันแดดกำลังดีเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้รูปสวยๆกลับไปมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
어느새 나는 너인 것처럼 너는 나인 것처럼 음, So I feel like we are the same.
อันนี้ของใครบ้างเนี่ย
ของพี่นิก
ของพี่กินสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้คือ
อันนี้คือบลูเบอร์รี่ชีสเค้กชิมชิมชิมอืม
บูปริน อืมกาแฟนี่
เปรี้ยวดี สดชื่น
ดูว่าตัวนี้จะถ่ายได้กี่แบบจะ create ได้ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
아, 평소와 같은 농담도 yeah. 예전과 달리 새로운 널 발견할 때가 있어.
คาเฟ่ที่นี่เนี่ยครับมีสวนผลไม้เพียบเลยนะครับไม่เชื่อนี่นะครับเหมือนมาเที่ยวสวนผลไม้เลยนะครับอยู่ในสวนจริงๆนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าอยู่พระรามสองนะครับไม่เคยเห็นจริงๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นแถวสมุทรสาครบ้านแพ้วอะไรพวกนี้จะเป็นสวนแบบนี้นี่ผมเดินข้ามไปดูแล้วเนี่ยเสียวเว้ยเสียวจุ้งหรือว่าเหมือนเป็นผักสวนครัวที่เขาปลูกกันมีมะกรูดมะม่วงมีขนุนเยอะแยะมากมายเลยในที่นี่นะครับผมน่ามาเที่ยวมากๆนะครับผมโอเคครับผมแล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะครับ
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเมื่อกี้ไปตากแดดมาร้อนๆอาจจะแบบเออแสบร้อนผิวได้อะไรอย่างงี้โดนแดดนี่ต้องมีแบบตัวช่วยเรื่องของผิวนิดนึง
โอ้โห
tie-in เข้าไปเลยจ้า <laughs> คอลลาเจนคอมเพล็กซ์ของเรา
อ่าโอเค
แจกคนละหนึ่งซองนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาชงกันเลยนะคะ
ทำไมถึงจะต้องกิน
เพราะว่าช่วยในเรื่องงานผิวล้วนๆเลยนะตัวนี้ดูดซึมง่ายด้วย
หน้าเขาจะได้ขาวแบบเหมือนเดิมจะได้ดูดีเหมือนเดิมแล้วความใสก็ต้องมาโอเคอันนี้คือแก้วเรามีสามสีพอดีเลย
อ่ะ นี่
อันนี้เขียว
ม่วง
เอา
อ่า
โอเคนะครับผมหลังจากที่เราก็ดูแลตัวเองบำรุงผิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเห็นในวิดีโอทั้งคลิปเนี่ยคือจะเห็นว่าเรายืนตากแดดและถ่ายรูปกันเยอะมาก
อืมอันนี้เป็น outdoor เนาะอืม
ใช่ครับ อันนี้ outdoor เนาะ outdoor วันก่อนเนี่ยเป็น indoor
ใช่ใช่
นะครับแล้วถ้าประตูหนีบอะ
ก็เจ็บ
<laughs> ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ และพบกันในช่อง It's Me วาย ที นะครับผมในครั้งหน้าจะไปที่ไหนนะครับ ติดตามชมใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
이 노랜 그냥 가요일 뿐이야.
이 부분엔 가사가 좀 빛내. 생각 없이 막 쓰고 너 아닌 다른 사람들을 위해 이런 노래를 만들어. 할 말도 없고.